มาแต่ใส่เย็ก
มาขายข้าวโพดจ้า
ฮะ มาใครข้าวโพด
แม่นโอ้ดับเครื่องรถกัน
รับยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้าวโพดนี่ยังครับ คุณพี่
ข้าวโพดขาว
ข้าวโพดขาว
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งดูถุงจักบาทขายจังไง
ถุงละสามบาท
ถุงละสามบาท
จ้าสามบาท
ข้าวโพดขาวมันบ่
แมน
โอ้ถุงละยี่สิบบาท
กูน่ะหกฟัก
แซ่บบ่แซ่บบ่
อู้แซ่บคักหวานเจี๊ยบ
ไปสัตว์เนาะถุงละยี่สิบบาทถุงนึง
จ้าขอบคุณค่ะ
มาไปทางไหนนี่แม่ค่ะมาจากบ้านไหน
คุณลามาตอนหน้าไกลๆคุณละ
อยู่บ้านไหน
อันอยู่แถวๆนี้นะจ้า จ้า ไปแล้วเด้อ
ข้าวโพดขาวเด้เนาะที่แซ่บว่ะ
อุ้ยหวานหวานหวาน
หวานหวานหวาน
หวานรถติดไห้บ่นอกแบบนี้นี่ เอาขับเป็นว่าบัด
ไปมันมันเด้อ
จ้า แม่ค่ะมาจากบ้านไหนอีกแถวแถวห้านี่ละยายเดี๋ยวมืออนสิมาใหม่ มืออนสิมาใหม่
อยู่บนล้อรถ โอ้รถแรงบ่ติดว่ะ
มันก็ได้หลายเลยเนาะ ไปแล้วจ้า
ข้าวโพดยังก่อน
ข้าวโพดขาว
ข้าวโพดขาว ข้าวโพดขาวว่าซั่น มึงดู เอาข้าวโพดขาวก็เหลืองแท้ ข้าวโพดขาวก็เหลืองแท้โอ้ ใส่คือว่าข้าวโพดขาว เอาไม่แย่นี่ไหม โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ข้าวโพดขาวว่าซั่นตัวขายโพดข้าวโพดโอ้โห ปวดหัวก็ขายมาขายน้ำมูนี่มันตีอะไรเนี่ย